สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ คลิปนี้ขอนำเสนอวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองแกลง โดยเป็นคลิปลำดับที่ ห้าสิบสาม เป็นพระสมเด็จวัดหนองแพงพวย จังหวัดระยองครับ จากภาพที่ท่านเห็นในสไลด์นะครับ เป็นด้านหน้าของวัตถุมงคลและด้านหลัง มาดูรายละเอียดกันครับ ด้านหน้าของวัตถุมงคลนะครับ เป็นพระสมเด็จนะฮะพิมพ์ใหญ่สามชั้น โดยด้านหลังนะครับ มีมีข้อความนะฮะระบุว่ารุ่นพิเศษวัดหนองแพงพวย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขนาดของวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ มีขนาดกว้างประมาณ สองจุดสาม เซนติเมตร ยาวหรือสูงนะฮะประมาณ สามจุดสาม เซนติเมตร เพราะที่มาของข้อมูลนะครับจากหนังสือ หนึ่งร้อย วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองแกลง เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันครับ ผมมีวัตถุมงคลตัวจริงให้ท่านได้ชมด้วย นี่คือวัตถุมงคลที่กล่าวถึงครับ ออกจะเป็นเนื้อฟักทองนะฮะสีเหลืองๆนะครับ ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้คือด้านข้างของวัตถุมงคลครับ มาดูด้านหลังนะฮะ มีตัวหนังสือดังที่กล่าวหรือนำเสนอไปนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดหนองแพงพวยครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ